เลือดออกตามไรฟัน แผลหายช้า จอประสาทตาเสื่อม มีปัญหาเรื่องโรคกระดูก โรคหัวใจ ร่างกายเสื่อมสภาพไว โรคต่างๆเหล่านี้อาจเกิดขึ้นได้ ถ้าคุณขาดวิตามินที่จำเป็นต่อร่างกาย ในแต่ละวันเราควรได้รับผักในปริมาณ 400 กรัมต่อวัน หรืออย่างน้อย 2 จาน แต่ในทุกวันนี้ จะดีกว่าไหม หากเราทำให้การทานผักกลายเป็นเรื่องง่าย ผักออร์แกนิกของเราปลูกอย่างพิถีพิถันและตั้งใจ ผ่านกระบวนการ freeze dry ซึ่งสามารถเก็บสารอาหารได้อย่างครบถ้วน ไม่ต่างกับทานผักสด จากประสบการณ์กว่า 8 ปีที่เรามุ่งมั่นเพาะปลูกผักที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง ทำให้ผลผลิตของเรานั้น สด สะอาด ปราศจากสิ่งตกค้าง และนี่คือผลลัพธ์จากความพยายามมาตลอด 8 ปีของเรา สะดวก รวดเร็ว ทานง่าย ได้สารอาหารที่เพียงพอต่อความต้องการในแต่ละวัน เซลัม ผักผงออร์แกนิก คุณประโยชน์ครบ ทานง่าย จบในขั้นตอนเดียว เราอยากส่งต่อความรักความห่วงใยให้กับคนไทยทุกๆคน ให้เซลัมดูแลสุขภาพคุณเถอะครับ